สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามเรื่องของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับหลังจากที่พวกเขารายการตัวฝึกซ้อมเป็นวันแรกเมื่อวานที่ผ่านมา 12 คนจากทั้งหมด 26 คนที่มีการประกาศรายชื่อไปก่อนหน้านี้เพราะว่าที่เหลือก็ยังมากันไม่ได้ติดโปรแกรมของสโมสรอย่างวันนี้กลางสัปดาห์ก็มีไทยลีก 2 เตะด้วยและสุดสัปดาห์ก็แข่งกันอีกโดยพวกที่มาไม่ได้ก็เป็นแกนหลักทั้งนั้นนะครับอย่างประตู 2 คนทั้งสรวัตรโพสมันและก็ชมพัฒน์บุญเลิศไหนจะตัวของโปลิสเทโรอันนี้ก็ล็อตใหญ่เลยนะครับทั้งสพลพิชิตชัยสงครามสมุทรแล้วก็อับดุลเราะห์มานเอสซาดีตัวไทยลีก1ก็เยอะนะครับเชพลอดทนจากสุโขทัยวริชชูทองของ BG พลเอกมณีกรของประจวบธนกฤษจากบุรีรัมย์เสกสรรของระยองแล้วก็ธนาวุฒิที่อยู่กับหนองบัวขณะที่ตัวต่างแดนมาคนเดียวแหละครับในรายชื่อยศกรบุรพาคิดว่าน่าจะถึงวันนี้ครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะลงเล่นให้กับพวกกังยูไนเต็ดแพ้ไลออนซิตี้เซเลอร์ไป 1-2 ในเกม S League ของสิงคโปร์ถือว่าดีมากนะครับได้โอกาสลงเล่น 90 นาทีเต็มแล้วก็เกือบมีชื่อยิงประตูด้วยแต่โดนจับล้ำหน้าก่อนแต่เป็นว่าพวกที่เหลือเนี่ยจบโปรแกรมนัดที่ 3 ของลีกสุดสัปดาห์ก็จะเข้าแคมป์ตามไปทันทีคือการจัดการในรอบนี้มันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ในแง่ของความพยายามต้องชื่นชมนะครับเพราะว่าเด็กที่เข้าแคมป์ล็อตแรก 12 คนแม้ว่าจะซ้อมรายละเอียดแท็กติกไม่ได้แต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือแล้วสุดสัปดาห์ช่วงวันศุกร์หรือว่าเสาร์เนี่ยใครที่มีโปรแกรมกับต้นสังกัดก็ต้องกลับไปสโมสรบางคนเป็นตัว standby ไปนั่งรอเป็นตัวเปลี่ยนกรณีตัวหลักบาดเจ็บอย่างเช่นภัทรบลศึกษากิจของสุโขทัยชานนท์ธรรมาของ BG สิทธาบุญล่าของการท่าเรือเอาเป็นว่าการซ้อมในบางวันก็อาจจะเหลือนักกีฬาเพียงแค่10คนแต่ตรงนี้มันส่งสัญญาณชัดเจนว่าโค้ชวังแล้วก็ทีมงานไม่อยากปล่อยเวลาให้เสียไปเปล่าๆเพราะคู่แข่งในสายอีกหนึ่งทีมอย่างมาเลเซียเนี่ยเดินทางมาเก็บตัวที่ไทยได้สักพักใหญ่แล้วด้วยส่วน point ของการเรียกตัวมาก่อนโค้ชวังก็ได้พูดแล้วนะครับว่าเรื่องของการอยู่ร่วมกันเป็นสิ่งที่อยากจะเห็นและก็หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูฟอร์มในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่คิดว่าใหม่ในทีมชาติมีโอกาสต้องแสดงจุดเด่นและก็แก้ไขจุดด้อยของตัวเองให้ได้ส่วนเอราวันกาดิเย่ก็มองว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถอยู่แล้วแต่มุมมองของโค้ชวังก็เชื่อว่าเด็กไทยหลายคนก็เก่งเหมือนกันและสามารถทำผลงานได้ดีซึ่งจากข้อมูลในช่วงการซ้อม pre-season อย่างธนกฤษโชติเมืองปักอิกราสันหลนอดุลเราะห์มานแล้วก็ซีโฟคาคณะซึ่งการเรียกตัวในรอบนี้เนี่ยพยายามจะดูเด็กที่สามารถเข้าแคมป์แบบต่อเนื่องไม่ใช่เพียงแค่ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแต่ว่าต้องมีเกมอุ่นเครื่องช่วงเดือนตุลาคมและก็พฤศจิกายนต่อถึงซีเกมแล้วมันก็ค่อนข้างชัดว่าซีเกมเนี่ยการจะขอตัวเอราวัณก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าโอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสคงไม่ได้ปล่อยมาแน่เพราะมันไม่ได้อยู่ในปฏิทินของฟีฟ่าแถมตอนนี้เอราวัณดันเจ็บด้วยนะครับไม่รู้ว่าอาการล่าสุดเป็นยังไงจากการอุ่นเครื่องให้กับทีมสำรองแต่ว่าในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายถ้าเกิดว่าผ่านไปได้จะเตะเดือนมกราคมปีหน้าโอกาสของเอราวัณจะอยู่ตรงนั้นเลยขอให้โฟกัสชุดนี้กับปัจจุบันให้เป็นตัวหลักก่อนเพื่อสร้าง squad ให้มันใหญ่ขึ้นผู้เล่นสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนกันได้ส่วนคนที่เคยติดชุดใหญ่มาแล้วไม่ว่าจะเป็นคณะคำยกชานนท์ธรรมาหรือว่าวริชชูทองพวกนี้จะเป็นคนที่ช่วยยกระดับเกมในแต่ละแดนขณะที่นักเตะใหม่เนี่ยอยากให้จับตาอิกลาสที่ไปดูฟอร์ม ตอนประจวบเนี่ยเล่นอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นก็ได้เห็นฝีเท้าและอยากลองเปิดโอกาสให้นักเตะอายุน้อยๆลองเข้ามาดูซึ่งโดยภาพรวมร่างกายของทุกๆคนดูน่าพอใจมากยิ่งขึ้นหลังจากเปิดลีกมาแม้จะไม่ได้ลงเล่นแต่ก็มีการฝึกซ้อมที่เข้มข้นมากพอในการปะทะกับตัวหลักโดยเกมแมตช์แรกนะครับจะเตะกับมองโกเลียวันที่3กันยายนนี้ไทยรัฐทีวีช่อง32ถ่ายทอดสดและก็มีช่องทางออนไลน์อื่นๆด้วยเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังในวันต่อๆไปจากนั้นมาดูความเคลื่อนไหวของหลายสโมสรในไทยลีกนะครับตลาดซื้อขายผมว่าท้ายๆก็น่าจะเข้มข้นเหมือนกันปิดวันที่ 28 สิงหาคมนี้ก็สามารถมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อจากการลงทะเบียนกับไทยลีกได้อีกรอบหนึ่งโดยราชบุรีก่อนหน้านี้พวกเขายกเลิกสัญญากับออสมันดาดูนที่ลงเล่นเกมแรกในแมตช์เสมอกับพลังการไป 1-1 แต่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังและก็โดนไล่ออกด้วยเลยกลายเป็นว่าใบแดงใบนั้นเป็นใบแดงที่ราคาแพงจริงๆราชมังกรตัดสินใจหาตัวแทนใหม่เนื่องจากว่าโทษแบนของออสมันดาดูนตามกติกาเป็นเจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้โดนแบน2เกมถ้าเกิดยังอยู่ต่อจะกลับมาได้ก็คือนัดที่4ในช่วงหลังโปรแกรมของ FIFA Day นั่นก็คือจบ Kings Cup แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อให้มีเวลาซ้อมปรับตัวเยอะแต่ถ้าเกิดไม่ลงในเกมการแข่งขันจริงก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยไหมแต่ผมว่าจากฟอร์มในช่วงปรีซีซั่นทั้งทีมงานสตาฟโค้ชก็ควรจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วการเปลี่ยนในครั้งนี้ราชบุรีต้องไปเติมกองหน้าและต้องหาอาวุธหนักที่มากกว่าเดิมให้ได้ซึ่งดาวยิงคนใหม่รายนี้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับน่าจะเมื่อวานที่ผ่านมาด้วยชื่อของเขาคือเดนิสันจูเนียร์ดาวยิงแซมบ้าบราซิลในวัย30ปีที่สูง188เซนติเมตรดีกรีไม่ธรรมดานะครับเคยผ่านประสบการณ์ลีกสูงสุดเซเรียอาของบราซิลและก็เป็นเยาวชนของฟลูมิเนนเซ่ก้าวขึ้นไปถึงชุดใหญ่ของทีมแล้วก็ยิงประตูได้ทันทีในเกมแรกก่อนจะโดนปล่อยให้กับกรานาดาทีมในสเปนเพียงแต่ว่าไม่สามารถขึ้นไปเล่นในทีม A ได้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในชุด B จากนั้นก็พเนจรไปอยู่กับหลายสโมสรนะครับทั้งเนฟชิบากูในอาเซอร์ไบจานกลับไปที่บราซิลอีกครั้งหนึ่งกับอาวายซาเปาโลวิกตอเรียและแอตเลติโกมิเนโรคราวนี้ข้ามฟากไปฝั่งตะวันออกกลางนะครับอยู่กับอัลไฟซอรี่ไปโปรตุเกสกับตอนเดล่าและก็มีปากอสเดอฟาเรราส่วนอาเซียนเคยแวะเวียนมาแล้วนะครับเล่นอยู่ในเวียดนามกับฮานอย FC ในยุคของกุนซืออย่างโบซิดาบันโดวิชอดีตโค้ชของบุรีรัมย์โดยสโมสรล่าสุดก่อนจะมาราชบุรีคือกัวรานี่ทีมในเซรีซีซึ่งทีมนี้ก็เป็นอดีตต้นสังกัดของลูคัสคิสปิมเหมือนกันในช่วงหนึ่งโดยเดดี้จูเนียร์เนี่ยลง18นัดยิงไป3ลูกแต่อยู่ดีชื่อก็หายไปจากสารระบบของทีมตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาการนำเข้านักเตะใหม่รายนี้ด้วยสไตล์นะครับผมไปดูมาเนี่ยจบสกอร์หาพื้นที่เก่งและก็ยิงได้ทั้งหน้าลายหลังลายทั้งลูกในกรอบแล้วก็นอกกรอบมีความอันตรายมีลีลาตามแบบฉบับของบราซิลเป็นกองหน้าในสไตล์ชงเองกินเองได้แต่สุดท้ายการเล่นร่วมกับเพื่อนก็เป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะจับคู่กับอิกซันฟันดี้เอ็นจีว่าหรือแม้แต่ตาหน้าที่เป็นกองหน้ากึ่งปีกซึ่งถ้าเกิดเล่นระบบหน้า3เนี่ยความสามารถและสิ่งที่ราชบุรีต้องการจากเขาก็คือการพักบอลเอาเป็นว่าจากสายตาที่ผมเห็นนะครับดีกว่าดาดูแน่นอนแต่จากสภาพความฟิตผมคิดว่าไม่น่าดีพอที่จะประเดิมสนามเป็นตัวจริงแน่ ในแมตช์ที่ 3 กับนครราชสีมาส่วนท้ายๆเนี่ยอาจจะได้ลุ้นแต่หลังจากโปรแกรมเดือนกันยายนที่จบ Kings Cup เนี่ยอาจจะได้เห็นลงสนามทันทีอย่างแน่นอนขยับไปดูพลังการกันต่อครับทีมน้องใหม่ที่2เกมแรกยังไม่ชนะใครแต่ก็สู้สนุกทั้ง2นัดนะครับได้แมตช์ละแต้มตอนนี้ปัญหาที่หมอประวัติเนี่ยมีการโพสต์ในโซเชียลมีเดียส่วนตัวในฐานะประธานสโมสรคือผู้รักษาประตูนะครับที่ต้องการตัวมาเติมเต็มมากขึ้นโดยคนแรกที่เสริมเข้ามาเป็นประตูหน้าใหม่เอามาจากเยอรมันเลยนะครับเป็นเด็กไทยแท้ๆที่คุณพ่อของเขาเนี่ยไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่นั่นแล้วก็มีความรักฟุตบอลส่งเสริมลูกเต็มที่ส่งไปเรียนแล้วก็ฝึกฟุตบอลที่นั่นเลยโดยคนที่มาเนี่ยคือน้องการกฤษณะภูมิรินทร์ผู้รักษาประตูที่ผ่านหลายสโมสรในระบบอะคาเดมี่ของบุนเดสลีกานะครับทั้งแฟรงก์เฟิร์ตออฟเฟนไฮม์และก็ล่าสุดคือเยาวชนของมานไฮในรุ่นอายุไม่เกิน U21 แต่จากประสบการณ์ไม่น่าจะเอามาเพื่อแทนที่มือหนึ่งปัจจุบันอย่างกิติพงษ์ภูแถวเชือกแน่นอนเพราะได้ฝีไม้ลายมือเด็กคนนี้ยังไม่เคยสัมผัสเกมลีกอาชีพเลยนะครับเป็นไปได้ว่ามาเพื่ออนาคตและน่าจะเป็นตัวหลักของทีมชุด U21 ที่จะลงแข่งในลีกที่สมาคมจัดขึ้นเพราะตัวน้องเนี่ยเกิดพ.ศ. 48 ยังเล่นได้อย่างสบายๆที่น่าสนใจนะครับตอนอายุ17ปีกฤษณะเนี่ยก็เคยติดทีมชาติ U19 ปีในชุดของซาบาดอร์ไบโรกาเซียไปแข่งชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่โอมานแต่ไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงลงสนามได้เป็นสำรองของณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาที่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในสควอตตัวเลือกของรุ่นอายุไม่เกิน23ปีเช่นเดียวกับโชพัฒน์บุญเลิศขณะที่พี่ชายอย่างน้องเกมจิรพัฒน์ภูมิรินทร์ซึ่งไปฝึกฟุตบอลที่เยอรมันเหมือนกันก็อยู่ในช่วงต้องทำฟอร์มถ้าเกิดว่าเข้าตาโค้ชวังก็มีโอกาสติด U23 เพราะอายุก็ยังอยู่ในเกณฑ์ส่วนอีกหนึ่งคนครับที่คิดว่าทีมม้าเหล็กจะดึงเข้ามาก็เป็นผู้รักษาประตูเหมือนกันเพราะชัดเจนว่าในโพสต์ของหมอประวัติเนี่ยตลาดยังไม่ปิดอะไรก็เกิดขึ้นได้การเสมอ VU เนี่ยถูกมองว่าต้องมีประตูที่เหนียวกว่านี้และกำลังเจรจาได้ข่าวว่าก็เป็นดีกรีทีมชาติด้วยส่วนจะ say yes หรือว่า say no ก็คงต้องรอคำตอบกันไม่แน่ครับมีความเป็นไปได้ที่อาจจะถูกโฟกัสไปที่สมพรยศในด่านจากการท่าเรือที่เสียมือหนึ่งให้กับไมเคิลฟาวเคสกาดและถ้าเกิดว่าออกมาสู้มือหนึ่งกับทางพลังการมือ3อย่างสุเมธีโคโพก็อาจจะได้รับโอกาสผลักดันขึ้นไปเป็นสำรองแทนที่ซึ่งการท่าเรือก็ไม่ได้เสียหายกับการเสียสมพรยศไปเพียงแต่ว่าในความเป็นจริงไม่รู้ว่าเขาคุยกันไปถึงขนาดไหนหรือว่าเขาอาจจะไม่ติดต่อกันเลยก็ได้ มาต่อที่ทีมจากโซนตะวันตกครับ PT ประจวบที่ถือว่าตอนนี้หนักแล้วนะครับผลงานเกมเยือนตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของแท็กติกวิธีการแล้วก็ความไม่สม่ำเสมอของนักฟุตบอลบางคนที่ทำให้มวลรวมของทีมเนี่ยมันไปต่อไม่ได้แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยเป็นปีแล้วนะครับกับผลงานในเกมเยือนที่มันไม่ได้เข้าร่องเข้ารอยเจอปัญหาแน่นอนอาจจะเป็นโรคที่เรียกว่า away game syndrome เพราะว่าเท่าที่ฟังเนี่ยหลังบ้านของประจวบพยายามลงทุนเพิ่มเติมทุกอย่างเพื่อทำให้ผลงานเกมเยือนมันออกมาดีแต่สุดท้ายมันก็ไม่ลงล็อกอย่างเกมบุกไปเยือนเชียงรายเนี่ยวางแผนเดินทางอย่างดีนะครับหวังจะไปเอาชนะเลย ก็ไปถึงเชียงรายก่อนแข่ง2วันถ้าเกิดเป็นทีมอื่นๆเนี่ยผมว่าวันเดียวก็เหลือเฟือหรือว่าบางทีมไปถึงวันแข่งเลยก็มีแต่กลายเป็นว่าเล่นในปุ๊บไม่ได้ผลการแข่งขันคืออยู่3อ่าวแท้ๆแต่พอไปเล่นเกมเยือนเนี่ยเอาตรงๆนะครับแบบไม่ต้องเกรงใจกันคือไม่เอาอ่าวเลยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีบางช่วงเวลาที่ดีอยู่แต่ผู้เล่นบางคนอยู่ดีๆพอเล่นเป็นเกมเยือนจากที่เคยชัวร์ๆในบ้านเนี่ยก็ผิดพลาดง่ายๆไม่ว่าจะเป็นแอร์ตอนติราบาซี่ที่การสกัดบอลของเขาเนี่ยผมว่าคือตัวเลือกเบอร์1ในเกมรับแต่พอนอกบ้านปุ๊บเนี่ยเหมือนกับคนละคนและมันก็มีผู้เล่นอีกหลายรายที่สภาพจิตใจเนี่ยดูแล้วเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันซ้อนออกมาจากวิธีการเล่นมุมหนึ่งของโค้ชจะไม่รับผิดชอบเลยก็ไม่ได้ผมเชื่อว่าแท็กติกและวิธีการของโค้ชเตี้ยอาจจะเน้นปลอดภัยมากเกินไปด้วยความเกรงด้วยนะครับจากผลงานในเกมเยือนที่มันดูอึดอัดชนะคู่แข่งยากดังนั้นการลงสนามก่อนโดยที่ไม่เสียประตูเหมือนทุกคนสะกดจิตตัวเองว่าต้องพยายามไม่โดนไม่โดนและพอมันเสียทุกคนก็จิตหลุดภาพจำเดิมๆมันก็ย้อนมาซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจะต้องให้นักจิตวิทยาเนี่ยเข้ามาช่วยเหมือนกันในหัวข้อการรับมือกับความกดดันการเปลี่ยนวิธีคิดท่ามกลางสถานการณ์หลายรูปแบบที่ฟุตบอลมันไม่ได้มีเพียงแค่นำคู่ต่อสู้โดนตีเสมอมันก็มีโดนแซงนำมันก็มีและจะกลับมายังไงเพื่อให้ทีมได้ผลการแข่งขันที่ต้องการไม่อย่างนั้นท็อป 5 ในซีซั่นนี้ไม่ต้องหวังเลยเพราะตอนที่ผมดูคุณภาพความลงตัวในเกมรุกของต่างชาติเผลอๆจะใช้เวลาจูนกันเป็น10นัดกว่าจะได้เห็นความอันตรายอีกหนึ่งทีมอุทัยธานีครับผ่าน2เกมแรกมีแต้มเดียวจากการเปิดบ้านเสมอกับเชียงรายแบบน่าแพ้ด้วยแล้วก็นัดที่2เนี่ยบุกไปเยือนบุรีรัมย์โดนยิงกระจุยขาดลอย1-5 ชนิดที่ช่วงท้ายหมดสภาพจีโน่และเตรี่ทำแบบเดียวกับเมืองทองเลยนะครับก็คือถ้าเกิดผลงานไม่เป็นที่น่าพอใจเขาจะเร่งแก้ไขข้อผิดพลาดทันทีในวันรุ่งขึ้นก็มีภาพว่าซ้อมต่อที่บุรีรัมย์ช่วงประมาณ 10 โมงเช้าโอ้โหแดดเปรี้ยงเลยนะครับถามว่าถูกต้องไหมเนี่ยผมว่ามันก็เป็นมุมมองของแต่ละคนมากกว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยซ้อมแบบนี้มันจะล้านะเพราะว่าเพิ่งผ่านเกมหนักๆมาแต่ผมก็เชื่อว่าเขาก็คงจะมีโปรแกรมสถิติต่างๆในการประเมินร่างกายของนักฟุตบอลแต่เบื้องลึกเบื้องหลังตอนนี้ของทีมเนี่ยพอมันยิงประตูไม่ได้วิธีการมันก็ไม่ค่อยลงตัวอีกคำถามมันก็เกิดขึ้นมากมายอย่างเกมล่าสุดที่พวกเขายันบุรีรัมย์ไว้ได้ดีนะครับแต่มันไม่สามารถที่จะยื้อได้ตลอดเพราะว่านักเตะดันไปหมดแรงแล้วท้ายเกมเนี่ยบุรีรัมย์มองเห็นว่าอุทัยเวลาเสียบอลเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ตามแล้วนะครับเดินกันเลยคือแสดงให้เห็นว่าทุกคนเนี่ยหมดจริงๆไม่ได้ขี้เกียจเพราะก่อนหน้านั้นมีช่วงหนึ่งที่อุทัยโอ้โหใช้ร่างกายเดินแบบ man to man ตามคู่ใส่บุรีรัมย์แต่ปรากฏว่าไล่ไม่จนมันก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของโค้ชจีโน่แน่เป็นเครื่องหมายคำถามไปแล้วนะครับโดยเฉพาะแท็กติกวิธีการมันทำให้เด็กรู้สึกว่าที่เตรียมมาตลอดในช่วง pre-season เนี่ยมันไม่ได้ผลไม่ว่าจะเรื่องของการเคลื่อนที่ที่ต้องวิ่งแทบจะตลอดเวลาในจะข้างสนามด้วยความเป็นจีโน่ด้วยนะครับตะโกนด่าดุดันจริงจังทั้งในห้องประชุมหรือว่าสนามซ้อมแต่มันใช่ว่านักบอลทุกคนจะรับได้บางคนก็อาจจะไม่ชอบวิธีการแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะคำว่ามืออาชีพเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องรับสภาพได้ทุกคนแต่ปัญหาใหญ่เนี่ยมันคือเรื่องของความไม่เข้าใจกันมากกว่าแล้วแท็กติกที่มันใช้แรงเนี่ยพอเวลาจะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยมันต้องฟิตมากๆเลยนะครับเพราะเวลาเสียบอลใครที่รับผิดชอบในตำแหน่งนั้นจะต้องตามคู่ต่อสู้อีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันเปลืองพละกำลังมากๆเกมกับบุรีรัมย์เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าทุกคนอยากจะสู้แต่ว่าสังขารมันไม่ได้ ใจมันไปครับแต่ตัวมันไม่ไปคือความคาดหวังมันสูงนะครับทั้งสองฝั่งบอร์ดบริหารก็บอกว่า top five เสริมตัวขนาดนี้แล้วโค้ชจีโน่เองเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะมาในช่วงที่ทีมเลือกตัวไปบ้างแล้วแต่อำนาจเบ็ดเสร็จในทีมงานเบื้องหลังเนี่ยเขามีโอกาสได้เลือกหมดเลยนะครับจะเอาใครมาทั้งน้องชายทั้ง fitness coach ทั้ง scout อะไรก็ว่าไปเพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะคุยกันตามสไตล์ของอุทัยเนี่ยถ้าเกิดยกเลิกสัญญากับจีโน่ในช่วงนี้ก็ถือว่าใจร้อนจนเกินไปไหนต้องเสียค่าชดเชยด้วยแล้วจะหาโค้ชที่เคยคุมทีมในไทยลีกเป็นต่างชาติมันน่าคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมิลอสโยซิกที่รู้สภาพทีมเป็นอย่างดีแต่มันจะโดนแฟนบอลว่าเหมือนกันนะครับว่าคุณถ่มน้ำลายขึ้นฟ้ารดหน้าตัวเองเพราะการเปลี่ยนจากมิลอสมาเป็นจีโน่เนี่ยคุณต้องการันตีเบื้องต้นในใจว่าต้องดีกว่าที่เป็นอยู่เกมต่อไปเลยสำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดพวกเขาไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ผมบอกเลยว่าบรรยากาศมันจะค้างเติ่งไปถึงแม้จะได้ซ้อมปรับตัวแบบเต็มๆในช่วงโปรแกรม Kings ครับแต่ในเชิงความมั่นใจที่ทุกคนจะซ้อมแล้วมองถึงผลการแข่งขันมันไม่น่าไปต่อได้จริงๆเพราะว่าตอนนี้ทีมยังไม่ชนะขยับไปดูบุรีรัมย์กันต่อนะครับล่าสุดในเว็บไซต์ของไทยลีกมีการเปลี่ยนแปลงโควต้าต่างชาติจริงๆและคนที่ควรจะกลับมาผมว่าแฟนบอลก็รู้ได้นะครับว่าเขาเล่นดีจริงๆนั่นคือโกรันคาวซิตเขารู้ทุกอย่างกับจังหวะฟุตบอลของบุรีรัมย์แล้วโควต้าของคาวซิตในไทยลีกมีประโยชน์เพราะคาวซิตเนี่ยตามทุกจังหวะมันเหมาะสมมากนะครับที่จะทำให้ผู้เล่นไทยหรือว่าตัวต่างชาติในแผงมิดฟิลด์ของทีมอื่นเนี่ยรำคาญแล้วก็เล่นไม่สะดวกเพราะว่าคาวซิตเป็นประเภทกัดไม่ปล่อยแต่ที่น่าแปลกใจก็คือถอดโควต้าวิงแบ็คขวาที่โชว์ฟอร์มดีมากๆเลยนะครับในช่วง pre-season อย่างฟิลิปสตอยโควิชออกคือแผนแรกของปราสาทสายฟ้าเนี่ยคาวซิตคือตัวเลือกแรกอยู่แล้วนะครับหลังจากจบฤดูกาลก่อนว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะไม่ใส่ชื่อเขาในไทยลีกซีซั่นนี้แน่เพราะมองว่าคนที่จะแทนเนี่ยมีทั้งปีเตอร์ซูและก็โรเบิร์ตซูไหนจะมีนักเตะไทยอย่างธีราทรบุญมาทันที่เล่นตรงกลางได้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลด้วยไม่นับตัว spare อย่างรัตนากรใหม่คามิแต่กลายเป็นว่าผ่าน3นัดในซีซั่นนี้นะครับบวกในช่วง pre-season ผมว่าบุรีรัมย์เห็นจุดอ่อนเลยนะครับว่าพวกเขาขาดอะไรปัญหามันเกิดจากตรงไหนแล้วการเล่นเกมรับพื้นที่หน้าลายที่ไม่มีโกรันคาวซิตเนี่ยมันคนละแบบคือปีเตอร์ซูเนี่ยสร้างสรรค์เกมดีนะครับแต่การเล่นรับเพื่อตัดบอลผ่อนงานของกองหลังเนี่ยมันไม่ใช่ความสามารถของปีเตอร์ซึ่งสไตล์ของคาวซิตในแผงมิดฟิลด์ของบุรีรัมย์เนี่ยไม่มีใครเหมือนเขาเลยคือคาวซิตอาจจะไม่ได้ create เกมเหมือนที่ปีเตอร์เป็นแต่ว่าเขามีความขยันนะครับเป็นมดงานที่คอยวิ่ง box to box ขึ้นสุดลงสุดจากกรอบเขตโทษของตัวเองไปกรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้ฝั่งของสตอยโควิชแค่เกมแรกในไทยลีกก็เจอปัญหาแล้วนะครับการรับมือกับตัวอย่างอนันต์ยอดสังวานโหนี่เห็นชัดเลยเกมรุกเนี่ยเขาดูโดดเด่นมากแต่พอต้องเล่นเกมรับแผลก็เพียบเหมือนกันการเสริมแซนดี้วอลฟเข้ามาก็เป็นการบอกไกลๆว่าตำแหน่งวิงแบ็คขวาจะไม่ใช่โควต้าต่างชาติแต่จะเอาอาเซียนมาค้ำแทนเพื่อเติมเขาสิทธิ์กลับเข้ามาแม้ในแง่ของคุณภาพจะแทนดีออนคูสไม่ได้ แต่ก็ยังมีโรเบิร์ตบาวเออร์นะครับที่สามารถโยกกลับมาเล่นตำแหน่งนี้ได้หลังจากที่สตอยโควิชมาแล้วทำให้บาวเออร์เนี่ยต้องหุบเข้าในไปเล่นเป็นกองหลัง3ตัวคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นจิ๊กซอว์ของการแก้ไขหมดเพราะเคนเนตดูเก้าก็ถอยลงมาเล่นกองหลังตัวกลางอีกรอบอยู่แล้วแต่ที่ฮาเนี่ยก็คือคุณฮั่นมิตรติยภัยรัตน์นะครับตอนนี้ติดอบรมเรียนโค้ช B License ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ก็ไม่วายครับที่จะมาคอมเมนต์แบบฮาๆว่าน่าเสียดายมากนะครับที่สตอยโควิชเนี่ยไม่มีชื่อในไทยลีกเพราะเขาเองเนี่ยเห็นแผลแล้วเตรียมจะเจาะเข้าทำฝั่งของสตอยโควิชเอาเป็นว่าเมนนี้เรียกทัวร์ได้เยอะพอสมควรโดยเฉพาะประโยคที่ว่า 8080 อยากให้บุรีรัมย์เนี่ยถล่มเชียงรายอีกรอบหนึ่งด้วยสกอร์เดียวกันเหมือนในซีซั่นที่ผ่านมานัดที่3เจอกันรอบนี้ผมว่าเชียงรายมีความกระหายในการอยากจะสู้กับบุรีรัมย์ให้มันสูสีมากกว่าเดิมและไม่ใช่การเล่นเกมรับเพื่อรอโต้กลับแต่อยากจะเปิดแลกในบางจังหวะด้วยเป็นคู่ที่น่าดูจริงๆส่วนวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะครับที่ไทยต้องเจอกับเนเธอร์แลนด์อันดับ9ของโลกทั้ง2ชาติผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วจากการชนะทั้งอียิปต์รวมถึงสวีเดนมาได้ทั้งคู่เลยเท่ากับว่าจะเป็นการตัดสินแชมป์กลุ่มการเจอกับเนเธอร์แลนด์ต้องยอมรับว่าไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับจากตัวเลขที่เขาดีกว่าเราในอันดับโลกสถิติ14ครั้งที่เจอกันเราชนะเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นครั้งล่าสุดชนะได้ก็คือปี 2016 นะครับหรือว่าเกือบ10ปีแล้วก็ชนะไป3-2 เซตทั้งที่เราโดนนำไปก่อน2เซตโดยนัดนี้ครับถ้าเกิดเราชนะได้มีโอกาสทำแต้มอันดับโลกแซงยูเครนไปอยู่ที่17แทนแต่ถ้าเกิดแพ้ไม่ว่าจะสกอร์เท่าไหร่เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะรักษาอันดับ18ได้ต่อไปก่อนเกมโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรหัวหน้าผู้สอนก็บอกนะครับว่าเป็นเกมที่ยากโดยเฉพาะการที่ข้อมูลเจอกันอาจจะไม่มีมากสักเท่าไหร่ครั้งล่าสุดก็คือปี 2023 ตอนนั้นก็คิดว่าทีมไทยก็พีคแต่กลายเป็นว่าเนเธอร์แลนด์ชนะไป3เซตรวดเลยซึ่งต้องยอมรับว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยคือขาประจำของการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์อยู่แล้วบางครั้งก็หลุดไปถึงรอบ8ทีมด้วยซ้ำทีมชุดชิงแชมป์โลกถือว่าน่ากลัวเพราะว่าไม่ได้มีตัวแบกแบบเดี่ยวๆแบบที่สวีเดนเนี่ยมีอิสเบลฮาร์กแต่พวกเขามีกัปตันทีมทั้งนิก้ากาเดรอฟโตโตผัวสาวหรือว่าเอลเลสดัมบริงนายเจ้าตัว middle block อย่างทางเอลินทิมเมอร์แลนด์และก็บริสตุสและก็ตัวสำรองที่ทำได้ดีดังนั้นความหลากหลายการยืดหยุ่นของเนเธอร์แลนด์เนี่ยดีกว่าผมคิดว่าไทยเนี่ยคงจะแก้เกมไปอยู่แล้วนะครับทุกอย่างรู้ว่าต้องทำยังไงเพียงแต่ว่ากระบวนการของเราทั้งบอลแรกการเสิร์ฟเราทำได้ดีแค่ไหนซึ่งปัญหาจาก2เกมแรกของทีมไทยจะเห็นได้ชัดว่าชุดแรกเนี่ยเราสู้ได้หมดนะครับแต่ชุด2ที่ลงไปเนี่ยไม่เต็มร้อยถ้าใครเจ็บใครล้ามีปัญหาทันทีเพียงแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมชาติไทยและเป็นรายการสำคัญขนาดนี้เนี่ยมีถ่ายทอดสดให้ดูแบบฟรีๆด้วยก็ควรจะดูกันนะครับ 20:00 นวันนี้นะครับเจอเนเธอร์แลนด์ฟรีทีวีคือ PPTV HD ช่อง36และก็มีวอลเลย์บอลไฟรวมถึง AIS Play ด้วยทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube Facebook และก็ TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐสวัสดีครับ